มาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว พ่อเบิ้ลสวัสดีครับ เนาะแล้วเข้า สู่ชั่วโมงที่สองกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับสู้สู้อยู่แล้วพ่อเบิ้ลเนาะ เพราะว่าพี่ยูยังให้โอกาสอยู่พี่ยูบอกว่าคุณยังสามารถเปิดสร้างรายได้สมัครได้อีกครั้ง นะครับ ผมว่าผมจะเลิกไปแล้วนะพ่อเบิ้ลผม ว่าจะเลิกดีหรือเปล่า ผมก็เลยมาโพสต์ที่ชุมชนผมโพสต์ว่าบ้านผมโดนปิดสร้างรายได้3 เดือนแล้วก็หมิ่นเหม่มากที่จะโดนปิดช่องนะครับ ผมก็น้อยใจอยู่นะผมเอาไปเอาคลิปคนอื่นมาก็จริงแต่ผมไม่ได้ไปเปิดสร้างรายได้เนาะ พี่อยู่บอกว่ามันไม่เกี่ยวกันนะครับมันคือเนื้อหาเก่าเอามาเล่าใหม่ นะครับพี่อยู่ก็ไม่อยากจะทำนะครับแต่เขาก็ต้องทำเพราะว่ามันเป็นกฎเกณฑ์ของเขานะครับเนาะเราเข้าใจนะครับเราเข้าใจ แม้ว่าเราจะไม่เปิดสร้างรายได้ก็ตามเนาะมันผิดนะครับผิดก็คือผิดนะครับ เราก็ยอมรับ ผิดไปนะครับในสิ่งที่เราทำกรรมเกิดจากการกระทำนะครับ ไม่ต้องไปรอชาติหน้าด้วยนะครับ เราเห็นกันเลยเนาะ อันนี้คือ กรรมที่เราทำไว้นะครับในการที่เราไปลักทรัพย์คนอื่นมา มันก็เป็นบาปนะครับมันถ้าเป็นทางธรรมเนาะทางธรรมมันก็คือบาป เราก็เข้าใจนะครับอันนี้เราก็ยอมรับไปแต่ว่าเขายังให้โอกาสเราอยู่ คุณยังสามารถจะสมัครสร้างรายได้ได้อยู่นะครับเขาก็บอกเราเนาะ ขอให้เรามีสติคืนมามีสติคืนมาเราก็ต้องกลับมาทำใหม่มาไล่เก็บชั่วโมงใหม่ เพราะว่าชั่วโมงมันก็ยังเหลือพอครึ่งต่อครึ่งเนาะเราก็แค่ต้องการอีกประมาณพันกว่า พันกว่าเนาะ เพราะว่ามันเหลืออยู่ 2,200 เนาะเราก็ต้องการอีก 1,800 ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วเนาะเดือนหนึ่งกับ ครึ่งเดือนเนาะ45 วันเราก็ได้มาแล้วประมาณ 1,000 ชั่วโมงนะครับเนาะ เราก็จะเหลืออยู่ประมาณ 800-900 ชั่วโมงเนาะก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ เหลือเขาตัดให้เราเหลืออยู่ 2,200 เรามาไลฟ์ เดือนตุลาคมมาถึงวันนี้วันที่ 15 เนาะก็คือ 45 วัน หยุดไปบ้างนะครับหยุดบ้างนะครับผมเหนื่อยผมก็หยุดไปประมาณวันสองวันเนาะ มันเหนื่อยนะครับก็ต้องหยุดนะครับมันเหนื่อยเราสู้ไม่ไหวเราก็พัก นะครับ ก็ได้มาอยู่ประมาณพันเนาะ1,000 ชั่วโมงก็ถือว่าโอเคนะครับ45 วัน1,000 ชั่วโมง เรามาเฉลี่ยเราได้วันละเท่าไหร่ อันนี้ก็ยังไม่ได้เฉลี่ยนะครับ ในการที่เรา ไลฟ์เก็บชั่วโมง